เมื่อฝากกระเป๋าที่โรงแรมเสร็จก็เกือบเกือบเที่ยง ถึงเวลาออกไปเที่ยวจริงๆสักที โดยที่แรกที่พวกเราจะไปกันคือเมืองอุจิ เป็นเมืองที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงในเรื่องชาเขียวกับวัดในเหรียญ 10 เยนครับ การวางแผนการเดินทางทั้งหมดในทริป 6 วันนี้ ผมใช้ Google Maps 100% ครับ พวกเราเดินกลับมาสถานี KYOTO อีกครั้ง เพื่อจะขึ้นรถไฟสาย Nara line ไปลงสถานี Uji โดยค่าเดินทางในทริป ผมจ่ายด้วย IC Card เกือบทั้งหมดครับ IC Card อิโกกะใบนี้ ผมซื้อตั้งแต่ตอนมาเที่ยวคันไซครั้งแรกเมื่อปี 2015 และไม่ได้ใช้อีกเลย 8 ปี เพราะตอนที่เคยไปเที่ยวโตเกียว ผมอยากได้บัตรซุยกะสีเขียวด้วยเลยซื้อซุยกะมาใช้เพิ่ม แต่ถ้าในแง่การใช้งานจริงๆ มันไม่จำเป็นต้องมีหลายใบ เพราะใบไหนก็ใช้งานได้ทั่วญี่ปุ่นเหมือนกันครับ ถ้าบัตรไม่ได้ใช้งานยังไม่เกิน 10 ปี ก็จะยังไม่หมดอายุ ผมก็เลยจะใช้อิโกกะใบเดิมมาเติมเงินเข้าบัตรก่อนครับ ที่ตู้จะมีภาษาอังกฤษให้เลือก แล้วทำตามขั้นตอนได้เลยครับ ตู้นี้เติมเงินได้แต่ไม่ได้ขายบัตร เพราะตู้ที่ขายบัตรได้จะต้องมีสัญลักษณ์อิโกกะอยู่ด้วยครับ เติมเงินเสร็จก็เดินไปตามป้ายบอกทาง เพื่อหาชานชาลารถไฟที่ไปเมืองอุจิต่อครับ นั่งรถไฟเพลินๆไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็ถึงสถานี Uji แล้วครับ ผมขอแชร์เส้นทางในการเที่ยวเมืองอุจิของผมไว้ เพื่อให้พอเห็นภาพรวมก่อน ดังนี้ จากสถานี Uji เดินไปทานโคโรเกะที่ร้านฮาริโยชิ จากนั้นก็เดินตรงตามถนนช้อปปิ้งจนสุดทาง แวะชมสะพาน Uji แล้วเดินตามทางถนนชาเขียว เข้าชมวัด Byodoin ชมวัดเสร็จก็ไปเดินชมวิวแม่น้ำอุจิต่อจนเริ่มมืด ก็เดินวนกลับทางเดิม เพื่อขึ้นรถไฟกลับเมืองเกียวโตครับ คำศัพท์ญี่ปุ่นที่รู้ก่อนไปเมืองอุจิได้ก็ดี เพราะจะได้เห็นบ่อยมาก คือตัวอักษรมัทฉะ รองลงมาคือโฮจิชะครับ เนื่องจากอาหารมื้อล่าสุดที่ผมได้ทานคือข้าวต้มบนเครื่องบิน ผมจึงตั้งใจเดินไปร้านโคร็อกเกะก่อนเลย โดยร้านจะอยู่ห่างจากสถานีแค่ 170 เมตรครับ จากสถานีเดินข้ามถนนตรงมา ตรงสามแยกจะเจอร้านนากามูระโทกิจิสาขาหลัก เลี้ยวขวาแล้วเดินตามทางมานิดเดียว จะเจอป้ายสีเขียวเหลือง เขียนว่าร้านเนื้อฮาริโยชิ มีภาพและคำบรรยายว่ามีโคร็อกเกะใส่มัทฉะครับ จริงๆในร้านมีขายเนื้อสดด้วย แต่ที่ผมตั้งใจมาก็เพื่อจะชิมมัทฉะโคร็อกเกะเนี่ยนะครับ เอาจริงๆ ตอนนั้นก็หิวอยู่ แต่ขอสั่งแบบกักๆไปก่อนเผื่อชิมร้านอื่นด้วย เลยสั่งไปแค่มัทฉะโคร็อกเกะชิ้นละ 200 เยน กับมินจิคัตสึชิ้นละ 300 เยนครับ ร้านทอดให้ใหม่ๆร้อนๆเลยครับ ในร้านมีเก้าอี้ให้นั่งทานได้ไม่น่าเกิน 2 คน ผมขอเริ่มที่มินจิคัตสึก่อน ผิวกรอบไส้ในเป็นเนื้อบดกับหอมใหญ่สับ ได้รสเปรี้ยวหวานนิดๆจากซอสลงตัวดีผมชอบครับ ส่วนมัทฉะโคร็อกเกะจะชิ้นเล็กกว่า ไส้ด้านในรสออกหวานเบาๆ กลิ่นมัทฉะไม่ชัดเจนเท่าไหร่ครับ หลังจากนั่งทานเสร็จพวกเราก็เดินตรงตามทางถนนสายช้อปปิ้งหรืออุจิบาชิโดริที่มีร้านค้าต่างๆอยู่สองข้างทางครับ เมื่อเดินมาจนสุดถนนจะเจอแยกที่ทางขวาจะเป็นเส้นทางไปวัด Byodoin ส่วนทางซ้ายจะเป็นสะพาน Uji ผมจะพาไปชมสะพาน Uji ก่อนครับ ที่ตีนสะพาน Uji จะมีอนุสาวรีย์ของมุราสกิชิคิบุ ผู้ประพันธ์วรรณกรรมเรื่องตำนานเกนจิ หนึ่งในนิยายที่มีชื่อเสียงที่สุดของญี่ปุ่น ที่รูปปั้นมาตั้งอยู่ที่นี่ก็เพราะใน 10 บทสุดท้ายของนิยายเกิดขึ้นที่เมือง Uji นี้ครับ ข้างๆรูปปั้นมีทางเดินให้ลงไปที่แม่น้ำได้ บรรยากาศชิลๆสบายๆดีครับ สะพาน Uji เป็นหนึ่งในสะพานที่เก่าแก่ที่สุดของญี่ปุ่น เชื่อว่าสร้างมาแล้วกว่า 1,300 ปีครับ วิวกลางสะพานก็สวยไปอีกแบบ วันนี้ท้องฟ้าไม่ค่อยมีแดดเท่าไหร่ ยิ่งอยู่นานก็ยิ่งหนาว อยากทานอะไรร้อนๆ เลยจะเดินกลับไปสู่ทางแยกเพื่อไปหาอะไรทานที่ถนนชาเขียวครับ ถนนเส้นนี้เป็นทางที่จะเดินไปสู่วัด Byodoin มีความยาวไม่เกิน 200 เมตร สองข้างทางจะมีร้านขายผลิตภัณฑ์ต่างๆจากชาเขียวอยู่ ที่ผมเล็งไว้คือราเมงชาเขียวร้านนี้ แต่พอเห็นคนต่อคิวแล้วคงต้องขอผ่านไปก่อน ร้านนากามูระโทคิจิสาขา Byodoin ก็คนเยอะเช่นกัน ผมได้เดินผ่านไปจนถึงหน้าทางเข้าวัด Byodoin ครับ หน้าทางเข้าวัดจะเจอร้านซอฟต์ครีมมีขายอยู่ 2 รสคือมัทฉะกับโฮจิชะ ราคา 400 เยนเท่ากัน ร้านรับเฉพาะเงินสด ผมก็สั่งรสมัทฉะมาลองชิม ร้านชื่อมัตสุดะทีสโตนะครับ ตัวซอฟต์ครีมหอมกลิ่นชาเข้มข้นมากๆ รสขมอมหวานกลมกล่อมกำลังดี ชอบมากครับ ไหนๆก็เดินมาถึงหน้าวัดแล้วก็ขอเข้าชมวัดไปเลย โดยต้องซื้อตั๋วเข้าชมก่อน แถวแรกเป็นราคาคนทั่วไป ส่วนแถวนี้เป็นราคาของกรุ๊ป 25 คนขึ้นไป หากใครต้องการเข้าไปชมภายในวิหารฟินิกซ์ฮอลล์ต้องซื้อตั๋วเพิ่ม 300 เยน พวกเรา2คนซื้อแค่ตั๋วแบบธรรมดาคนละ 600 เยนครับ วัด Byodoin เป็นวัดที่ได้รับการคัดเลือกจากยูเนสโกให้เป็นหนึ่งในมรดกโลกของญี่ปุ่น ของจริงจะเป็นยังไงบ้างมาชมกันครับ เดินเข้าไปแค่นิดเดียวจะพบกับฟินิกซ์ฮอลล์เป็นวิหารไม้สีแดงสดตั้งอยู่ใจกลางวัด ด้านบนหลังคามีรูปปั้นนกโฮโอหรือนกฟินิกซ์2ตัวยืนอยู่ ล้อมรอบด้วยบึงน้ำสีเขียวตัดกับสีแดงของวิหาร ของจริงสวยใหญ่เต็มตากว่าที่เคยเห็นในภาพครับ อย่างที่บอกไปว่าหากต้องการเข้าชมภายในวิหาร ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปไม้แกะสลัก ต้องเสียค่าเข้าเพิ่มอีก 300 เยน และไม่สามารถถ่ายภาพภายในวิหารได้นะครับ ถ้าเดินมาตรงกลางจะพบมุมที่เหมือนกับภาพที่อยู่บนเหรียญ 10 เยนของญี่ปุ่นครับ ถึงแม้วันนี้ท้องฟ้าจะไม่แจ่มใสเท่าไหร่ แต่อย่างน้อยก็ยังมีสีของใบไม้ที่ช่วยเพิ่มความสดใสให้กับที่นี่ครับ เมื่อเดินมาถึงมุมด้านข้างของวิหาร จะมีทางเดินเข้าไปชม Byodoin มิวเซียมโฮโชกัง ซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์ที่จัดแสดงของโบราณที่มีอายุกว่าพันปี รวมอยู่ในค่าเข้าแล้ว แต่ห้ามถ่ายภาพและวาดภาพครับ เมื่อเดินชมภายในเสร็จ ทางออกจะพาเรามาโผล่ที่ชั้นบนของพิพิธภัณฑ์ จะพบกับหอระฆังวัด ซึ่งเป็นหนึ่งใน3ระฆังชื่อดังของญี่ปุ่น พร้อมวิวใบไม้เปลี่ยนสีแบบเต็มตาสวยมากๆ ถ่ายรูปเล่นได้สักพักก็เดินลงไปด้านล่าง แล้วเดินย้อนกลับทางเดิมเพื่อออกจากวัดไปยังจุดหมายถัดไปครับ จากหน้าวัดเลี้ยวขวาแล้วเดินตามทางไปจะเจอกับแม่น้ำอุจิในอีกมุมหนึ่งครับ บรรยากาศตรงนี้ดูชิลๆสบายๆ มีเรือแล่นไปมายิ่งได้ feel มากขึ้นไปอีก แต่ผมไม่ทราบอัตราค่าบริการเรือเพราะผมไม่ได้นั่งเองครับ เกาะเล็กๆที่อยู่กลางแม่น้ำนี้มีอยู่2เกาะ ซึ่งมีสะพานให้เดินข้ามไปได้ โดยสะพานที่ผมกำลังข้ามอยู่นี้คือสะพานทาจิบานะที่เชื่อมกับเกาะชื่อเดียวกันคือเกาะทาจิบานะ บนเกาะจะมีสะพานใหญ่สีแดงเชื่อมไปยังอีกฟากของแม่น้ำมีชื่อว่าสะพานอาซากิริ ซึ่งพวกเราก็จะเดินข้ามไปอีกฝั่งก่อนเลยครับ วิวบนสะพานถือว่าสวยสบายตา แต่ตอนนั้นก็บ่าย 3 โมงแล้วหนาวด้วยไม่กล้าดื่มด่ำบรรยากาศนานมากเลยเดินข้ามฝั่งไปต่อตามที่ตั้งใจครับ
พอลงจากสะพานจะมีทางแยกซ้ายขวา ผมเลือกไปทางซ้ายที่เป็นศาลเจ้าอุจิก่อน
ที่นี่เป็นศาลเจ้าเก่าแก่มีอายุกว่า 800 ปี ขึ้นชื่อเรื่องให้พรด้านการเรียนและการมีบุตรครับ ส่วนถ้าลงจากสะพานอาซากิริแล้วเลี้ยวขวาก็จะมีทางเดินไปต่อ ผมเดินเล่นชมวิวไปจนถึงแค่จุดที่ Google Maps เขียนว่าสะพานมิริว แต่ถ้าเช็คข้อมูลจริงๆ น่าจะชื่อสะพานคันริวมากกว่าครับ จุดนี้ไม่ได้สืบค้นเจอประวัติอะไรเป็นพิเศษ แต่ผมว่าวิวสวยดี เพราะฝั่งหนึ่งของสะพานก็ได้วิวต้นไม้ พอหันมาอีกฝั่งก็ได้วิวเจดีย์หินครับ ชมวิวชิวๆได้สักพักก็เดินข้ามสะพานอาซากิริกลับมายังเกาะทาจิบานะ ผ่านสวนอุจิเพื่อเดินเชื่อมไปยังเกาะโท ซึ่งเป็นที่ตั้งของเจดีย์หิน 13 ชั้น จูซังจูเซคิโต เจดีย์มีความสูง 15 เมตร นับเป็นเจดีย์หินที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่นครับ จากฝั่งนี้ก็จะมองเห็นวิวสะพานคันริวที่พวกเราเพิ่งเดินไปชมมาครับ จากเกาะโทจะมีสะพานฮิเซนให้เดินข้ามกลับฝั่งวัด Byodoin ซึ่งท่าเรือสำหรับล่องชมแม่น้ำอุจิก็จะอยู่ตรงสะพานนี้นี่เองครับ เนื่องจากฟ้าใกล้มืดแล้ว พวกเราเลยตัดสินใจว่าจะไม่ชิมอะไรที่นี่แล้ว รอกลับไปทานอาหารแบบที่ได้สารอาหารจริงจังทีเดียวเลยดีกว่า จึงเดินย้อนกลับทางเดิมเพื่อไปขึ้นรถไฟที่สถานี JR อุจิครับระยะเวลาที่พวกเราใช้ในเมืองอุจิ ตั้งแต่ลงจากรถไฟจนถึงขึ้นรถไฟกลับใช้เวลาทั้งหมด 4 ชั่วโมงครับเมื่อกลับมาถึงเกียวโตก็แวะซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อและไปเช็คอินโรงแรม พร้อมนั่งทานอาหารมื้อเย็นในห้อง จบการเดินทางในวันแรกครับ
สามารถรับชมคลิป KYOTO แบบแผนเที่ยวเต็มวันได้ที่ playlist ด้านขวาบน ส่วนขวาล่างเป็นรวมคลิปเที่ยว KYOTO ทั้งหมด และซ้ายล่างเป็นคลิปเที่ยวญี่ปุ่นทั้งหมดในช่องครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ผู้รับชมบ้างนะครับ หากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วย ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ